พี่น้องคะมื้อนี้ไอ้สมรักสิพามาเก็บผักกันจองเด้อพุ่นน่ะงามงามเกิดอยู่ป่าหญ้าป่าเขาป่าเขาเหี้ยมองนี้บ่ได้เฮ็ดน้ำปีนี้เอามาเบิ่งมาเบิ่งงามคัก ไป ดอกนี่ค่ะพี่น้องขาอ่อนๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งยายสมรักสิเก็บ เอ้ยเลิกงานแล้วก็มาหาผักกินละค่ะ ผักบ้านๆเนาะมึงดู
งามคักงามแน่
ใส่
พูดนะ
ว้ายพุ่นน่ะดอกทางมัน เพีย พี่น้องคะผักกันจองเหียได้เนี่ยผักปลอดสาร ผักปลอดสารอืมมันมันอยู่น้ำปลาเขาเหียฮะ
หลายหลาย
บ่ทั้งพุ่นก็หลายเตี่ย อืม เอา มีหยังอ่ะ
มาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งอันนี้มาเบิ่ง
อีหยังไปตะตอดบ่
บ่บ่บ่อู้
ว่า อีหยังล่ะเบิ่งอีหยังอีหยัง
มาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งมาเบิ่งน้ำมันขอนยาย
ใส่โอ้ย
น้ำมันขอนมาเบิ่งมาเบิ่ง
เดี๋ยว ป้า
มาเบิ่งดูมาเบิ่งดูมาเบิ่งดูพุ่นน่ะพุ่นน่ะมา
อีหยังล่ะ ป้า
มาเบิ่งมาเบิ่งอู้
ป้า พี่น้องค่ะ
หมานคักยายมื้อนี้หมานคัก
ป้า มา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 
เฮ้ย
ป้าผม
เดี๋ยวเบิ่งเนี่ย
ไปเอาหวิงมาเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอิ้นพ่อใหญ่วัดเอาหวิงมามันสิตายก่อน
เด็กเด็กน้อยอยู่นี่บ่
มีพุ่นน่ะ
อ้าว
ป้าพุ่นน่ะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
มันกับพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวขอไปเอาจักข้าวก่อนเด้อ
สิ โอ้ เออเออสิแม่นว่ามันป่าใหญ่มันออกมาน้ำน้ำติว่าตอนฝนตกตกแหม่
เอิ้นหาผู้ใดก็บ่อยู่
ป้าด อ้าวเอาวิ่งมาแน่เอาวิ่งมาแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแล่นข้าวเดียวขอแล่นข้าวเดียว
เอา บอกเขาเอามาให้บอกเขาเอามาให้ เอิ้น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 ไอ้ฝนแล้วเอิ้นไอ้ฝน
ฝน
เออ
ฝน
นี่เออ
เอาวิ่งมาให้นั่นล่ะ
พูดน่ะโอ้ยลอยมาน้ำน้ำ
เออเออเออ
ปลาคอนพี่น้องคะ
ไปไปไปมึงพาลูกมึงหนี
ปลาคอน พุ่นแต่ว่าฟังนั่นบ่ท่านมีเพียบวกนี่มันน้ำไหล
ป๊าดคือสิแม่นน้ำสิบกเนาะ
เบิ่งดูพุ่นน่ะ เออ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 เบิ่งเบิ่ง
หลายคักหลายแน่
โอ้โหพุ่นน่ะขึ้นมาท่านเอาเอาพี่น้องคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบ่ได้ฮอดผักกันจองบัดที่นี่ผักอันนี้ก็เอาไว้นี่ซะก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเก็บเอาปลาซะก่อนเอาปลาซะก่อนมันสิบ่ทัน